สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกมหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีๆนะครับ ซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Kitty One Line นะครับ ก็เกม Kitty One Line เนี่ย เป็นเกมที่เราสามารถ ถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงได้นะครับ ก็เป็นค่ายเดียวกันกับ มาการอนบูมด้วยนะครับ อันนี้เป็นเกมมาการอนบูมที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็เกมตัวนี้เกม Kitty One Line เนี่ยมันก็คล้ายๆกับมาการอนบูมแล้วก็Chain One Line ด้วยนะครับ ก็จะเป็น เกมตัวนี้นะครับ เกมพวกนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นมาการอนบูมหรือว่าแอปHappy 2048 นะครับ แล้วก็จะมีเกมตัวนี้ที่ผมรีวิว ไปล่าสุดนะครับ ก็คือ Chain One Line นะ โอเค ก็ Chain One Line เนี่ย ยังถอนได้อยู่ไหม เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ทุกคนดูกันนะครับ ซึ่งการถอนตรงนี้เป็นการถอนจาก การเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ตรงนี้เนี่ยเป็นการเชิญเพื่อนจะได้อยู่ที่ 1.5 บาทต่อ 1 คนนะครับ หรือว่า 1 บาท 50 สตางค์นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็กดถอนไปนะครับ อ่ะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เงินจะเข้ามาทันทีนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีนะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เกมตัวนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้นะครับ ในช่องผมเลย ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับตอนนี้เงินก็เข้ามาแล้วนะครับ 3 บาทตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังจ่ายจริงอยู่ ในส่วนของChain One Line นะครับ ประมาณนี้ เรามาดูในส่วนของเกม Kitty One Line กันต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดติดตั้งไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดแอปนิดนึงละกัน ก็ตอนนี้แอปนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แอปตัวนี้ อัปเดตเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ถือว่าเพิ่งอัปเดตนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แอปแนวนี้เนี่ย เกมแนวนี้มีหลายแอปหลายเกมเลยนะครับนี่ผมจะทยอยรีวิวแล้วกันนะครับ มันก็คล้ายๆกันแหละนะครับ ก็คือมันวิธีการเล่นเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็แต่ว่าบางแอปเนี่ยมันก็ไม่เหมือนในส่วนของ รายละเอียดในการถอนเงินนะครับ อย่างเช่นแอป Happy 2048 เนี่ย ขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ แต่ว่าเกม Chain One Line เนี่ย ขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ Chain One Line นะครับขั้นต่ำในการถอนเนี่ย จะอยู่ที่300 บาทนะครับ ตรงนี้ อันนี้ 300 บาทนะครับ แล้วก็เราสามารถถอนอยู่ที่ 15 สตางค์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูนะครับ นี่ กดเข้าไปแล้วก็ทำการรับรางวัลนะครับ อันนี้เป็นของเกม Chain One Line นะ ซึ่งในส่วนของการถอน 0.15 บาท หรือว่า 15 สตางค์เนี่ย จะถอนได้ 2 ครั้งต่อวันนะครับ ก็คือเราสามารถเข้ามากดถอนได้นะครับ ส่วนเงินตรงนี้เราจะหาจากไหนก็คือจะหาได้จากการดูโฆษณาหรือว่าการเล่นเกมมันจะมีโฆษณาขึ้นมา เราดูโฆษณา เราดูเพชรเนี่ย เราดูที่มันรูปเพชรขึ้นมา มันจะมีเพชรลอยมา เราก็ดูไป เรากดดูไป เราก็จะได้เพชรมา ก็คือเพชรเนี่ยมันจะเป็นเงินนะครับ ก็คือ เพชร เท่าไหร่แล้ว ก็คือ เพชร3เพชรเพชร1เพชรเนี่ยก็คือ1สตางค์นะครับ1เพชรก็คือ1สตางค์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือถ้าเราอยากได้ 15 สตางค์เนี่ยก็คือต้องสะสมให้ได้ 15 เพชรนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ถ้า ผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนะครับ ก็คือ 1 เพชรเนี่ย1สตางค์นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของเกม Chain One Line เดี๋ยวเราไปดูในเกม Kitty One Line กันนะครับ กดเล่นเลยนะ โอเค อ่ะโอเค ผมขอเบาเสียงนิดนึงนะครับ ปิดเสียงเลย ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเกมมาปุ๊บเนี่ย เราสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ ก็คือถอนอยู่ที่ 15 สตางค์นะครับ วิธีการเล่นก็ คล้ายกับเกมเหมือนกับเกม Chain One Line เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กดหมุนไปนะครับ การหมุน spin ตรงนี้เราจะได้อยู่อาจจะได้ เราจะลุ้นเงินกับเพชรนะครับ อ่ะโอเค เราก็กดใส่เบอร์ไปนะครับ ก็คือเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราสามารถถอนได้เลยนะครับที่ผมจะใส่เป็นเบอร์ True Money Wallet เข้าไปนะครับผม เบอร์เนี่ยเราต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ ถ้าเราใส่ผิดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับ ถ้าเราใส่ผิดก็คือเราหมดสิทธิ์ในการถอนเลยนะครับ เพราะว่ามันแก้ไม่ได้นะ โอเค ผมแนะนำว่าเวลาที่เราจะใส่เบอร์เนี่ยก็คือเราเช็คให้ดีๆนะครับ ใส่ให้ถูกต้อง ถ้าเราใส่ผิดก็คือจะถอนไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ ตรวจสอบให้ดีๆนะครับ ดูทีละตัวเลยนะครับ ว่าถูกหรือเปล่านะ จากนั้นก็ทำการกดที่โอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่ถอนนะครับนะ โอเค จากนั้นก็ทำการกดถัดไปตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยทางแอปก็จะให้เราถอนอยู่ที่ 0.15 ต่อนะครับ หรือว่า 15 สตางค์นะครับ เราก็กดถอนเงินไปนะครับ ตรงนี้เราจะได้มาฟรีๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ ก็คือปกตินะครับ พวกแอปหาเงินเกมหาเงินเนี่ย ถ้ามันมีโฆษณาแบบนี้แสดงว่ามันจ่ายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกแอปที่มันจ่ายนะ ก็คือถ้ามีโฆษณาเนี่ยแน่นอนทางแอปจะได้เงินจากค่าโฆษณาแน่นอนนะครับ แล้วทางแอปก็เอาเงินที่ได้จากค่าโฆษณาเนี่ยมาจ่ายให้เรานะครับ ประมาณนั้นก็คือไม่แปลกเลยนะครับที่ มันจะมีโฆษณานะครับ แต่ว่าทุกแอปทุกเกมเนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับ ว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ บางแอปบางเกมก็ไม่จ่ายจริงนะครับ มีโฆษณาก็จริง แต่ว่าไม่จ่ายก็มีนะครับ โอเค หลังจากโฆษณาหมดไปก็กดปิดได้เลยนะครับ ประมาณนี้เราก็สามารถถอนอยู่ที่ 0.5 0.15 บาทได้นะครับ ก็ในส่วนของ Kitty One Line ก็เหมือนกับ Chain One Line เลยนะครับ สามารถถอนได้ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 300 บาทนะครับ ตรงนี้นะใช้เพชรอยู่ที่ 300 เพชรนะครับ ถ้าเรา มีเพชรพอเนี่ยเราก็จะได้ ถอนได้นะครับ ไม่ใช่ 300 เพชรนะ ก็คือ 1 เพชรนี่1สตางค์นะครับ ก็น่าต้องใช้อยู่ที่ 30,000 เพชรนะครับ 30,000 เพชรได้อยู่ที่ 300 บาทนะครับ ก็คือ 100 เพชร 1 บาทนะครับ 1,000 เพชรก็คือ100 เพชร 1 บาท 1,000 เพชร 1,000 เพชรเนี่ยก็คือ 10 บาท 10,000 เพชรก็คือ 100 บาท 30,000 เพชรก็คือ 300 บาทนะครับ เราต้องใช้เพชรอยู่ที่ 30,000 เพชรนะครับ ถึงจะถอน 300 บาทได้นะ แต่ว่าตรงนี้เราสามารถถอน 0.15 15 สตางค์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดถอนให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราจะต้องทำตามเงื่อนไขก่อนนะครับ ก็คือต้องเช็คอินให้ครบ 1 วันนะครับ 300 บาทเนี่ยต้องเช็คอินให้ครบ 12 วันนะครับ 300 บาทนะ แต่ว่าอันนี้ต้องล็อกอิน 1 วันนะครับ เราก็กดเช็คอินไปนะครับ หลังจากที่เราทำการเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการถอนเงินได้นะครับ โดยที่เรากดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดไปที่รับรางวัลด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นก็กดถอนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพชรของเราแล้วก็เงินเนี่ยก็จะหายไปนะครับ แล้วก็รอเงินเข้าสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของแอปพวกนี้นะครับ เมื่อเราถอนเงินครั้งแรกเนี่ย มันจะใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็บางทีก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่ามันจ่ายจริงแน่นอนนะครับ มันมาแน่นอนนะครับ แต่เราก็แค่ต้องรอนิดนึงนะครับ ถ้าเราถอนครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วเนี่ย มันจะมาเร็วขึ้นนะครับ บางทีก็ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากเล่นแอปนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน100%เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้นะ สามารถเล่นได้ฟรี แล้วก็ถอนเงินได้จริงๆ 1,000,000%เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย